สารคดีตำนานบันดาลใจจากรุ่นสู่รุ่น episode 4 ความเดิม ครอบครัวความหวังของเราได้เติบโตข้ามผ่านยุควางรากฐานสู่ยุคพันธกิจ จนถึงช่วงท้ายของปีที่ 40 ที่เราเรียกว่ายุคพันธกิจบูรณาการ ทุกช่วงเวลาไม่ใช่เป็นแต่เพียงความทรงจำแห่งความสุข ความยากลำบาก ความสำเร็จที่อบอวลไปด้วยความรักความผูกพันเท่านั้น ดังที่เราได้เห็นงานของพระเจ้าเกิดผลขยายออกไปทุกมิติทั้งในและต่างประเทศ ก้าวต่อไปนับจากนี้เป็นก้าวสำคัญของบานพับประวัติศาสตร์ครอบครัวความหวัง จาก 40 ปีแรกที่พ้นผ่าน เราจะเข้าสู่ยุคความรุ่งเรืองตามแผนการน้ำพระทัยและสุภนิมิตที่พระเจ้าประทานไว้เราจะก้าวต่อไปสู่ทศวรรษที่ 5 ด้วยสุภนิมิต 2030 กับสุภนิมิต 7 ด้าน 1. เรามุ่งหวังจะเห็นการเจริญเติบโต 100,000 คนรับพระคุณ 2. เราจะสานต่องานพันธกิจกรุงเทพให้มีสมาชิกครอบคลุมทุกเขตในกรุงเทพมหานคร 3. เราจะสานต่องานพันธกิจไทยนำพระคุณสู่ทุกตำบลทั่วประเทศไทย 4. งานพันธกิจโลกยังคงเดินหน้าต่อไป เราจะเห็นคริสตจักรความหวังเปิดออกทั่วโลกครบทุกทวีป 5. การสอนสร้างสมาชิกให้เติบโตขึ้นเพื่อเป็นผู้นำครบทุกด้าน 6. การสร้างพระนิเวศในทุกมหานครจะเกิดขึ้น และ 7. งานพันธกิจบูรณาการตามพระปฐมบัญชา ปรากฏเป็นเกลือและแสงสว่าง ทุกดุมล้อทุกแกนจะสำเร็จ ตราบใดที่สายน้ำยังไม่หยุดไหล เรายังเคลื่อนต่อไป เรายังเชื่อว่าสุภนิมิตจะขับเคลื่อนไปอย่างมั่นคง เข้มแข็ง เข้มข้น ต้องควบคู่ไปกับการสอนสร้างสมาชิกด้วยพันธกิจ3สร้างดังนี้ สร้างแรกคือสร้างคน นั่นคือการสร้างทายาทโดยถ่ายทอดชีวิตเพื่อสร้างตำนานในงานรับใช้ต่อจากเรา สร้างที่2คือสร้างชุมชนโดยการสร้างคริสตจักรสร้างชุมชนคนของพระเจ้าให้เติบโตเข้มแข็งและสร้างที่3สร้างสังคมจากล่างสู่บนสอดคล้องกับการสร้างอาณาจักรพระเจ้าตามพระปฐมบัญชาเพื่อร่วมสร้างสังคมที่อารยะให้เกิดขึ้น นอกจากนี้เรายังมุ่งหวังที่จะปลูกฝังและปลุกสำนึกฝ่ายจิตวิญญาณด้วยค่านิยมความหวัง 12 ประการ 1. ให้ชีวิตเติบโตไปถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์ 2. ให้พระวจนะและน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นใหญ่ในการตัดสินใจทุกเรื่องของเรา 3. รับใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวา เราเชื่อเสมอว่าพระเจ้าใส่ศักยภาพมาให้เราทุกคน ด้วยพระประสงค์ให้ใช้เพื่อเสริมสร้างและขยายอาณาจักร รวมถึงเพื่อสังคมที่เรารัก เราจึงไม่เพียงสนใจแต่ฝ่ายจิตภาพ มือขวาประกาศเป็นพยานอย่างขยันขันแข็งเท่านั้น แต่มือซ้ายต้องส่งต่อความรักและการทำดี 4. ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าสูงสุด 5. ยินดีรับใช้เต็มที่และเต็มเวลาตามพระประสงค์ของพระเจ้า 6. สนับสนุนและทำพันธกิจบูรณาการให้อาณาจักรพระเจ้ามาตั้งอยู่ 7. ให้พระเจ้านั่งบนบัลลังก์ใจ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในความคิดตัวเอง 8. เห็นแก่ภาพรวมก่อนเสมอ แม้ต้องเสียสละเรื่องส่วนตัว เพราะอาณาจักรสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด เราจึงรับการปลูกฝังเสมอว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใดต้องคำนึงถึง3วิน หรือเห็นแก่3ส่วน นั่นคือการคำนึงถึงส่วนเรา ส่วนร่วม และส่วนรวม 9. ให้หนึ่งชีวิตกับหนึ่งงานพันธกิจ เพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตมีคุณค่า จึงควรที่เราจะดำเนินชีวิตให้สมกับที่พระเจ้าทรงเลือกและทรงเรียก โดยหนึ่งชีวิตควรมีใจปรารถนา มีส่วนสนับสนุนอย่างน้อยหนึ่งพันธกิจจนสำเร็จ 10. รักภักดีต่อพระเจ้า คริสตจักร และผู้นำ เอกลักษณ์คนความหวังวิญญาณดั้งเดิม คือการรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ สุดกำลังความคิด และจงรักภักดีต่อคริสตจักร และผู้นำที่สร้างชีวิตของเรา 11. สร้างชุมชนที่รักผูกพันไม่ทอดทิ้งกัน การอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างมีเอกภาพ ความแตกต่างนั้นเป็นความงดงาม เป็นความแตกต่างที่จะนำไปสู่การขัดเกลาให้กลมกลืน ความแตกแยก แตกร้าว อิสระ หรือการไม่อยู่ภายใต้การปกคลุม ไม่เคยเป็นค่านิยมของคนความหวังเลย สมกับสโลแกนที่ว่า รักผูกพันไม่ทอดทิ้งกัน
ให้ถือว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านนะ กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้
และ 12 อย่าให้หยาดเหงื่อของคนรุ่นแรกต้องสูญเปล่าเพราะคนรุ่นเรา จากนี้จะเป็นก้าวที่ท้าทายและจะทะยานสูงขึ้นทางเดียว เพื่อให้ชีวิตของเราทั้งหลายเป็นที่พอพระทัยและถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุด